สวัสดีค่ะทุกคน กินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้ ส้มตำจ้า ส้มตำไก่ทอด จกข้าวเหนียวจ้ะ เห็นบ่ เป็นหยังถึงใส่ผ้าจั่งซี้ เพราะว่าอยู่นี่มันหนาวนะคะทุกคน มันหนาวแล้วทีนี้มันอากาศมันเย็น มันเฮ็ดให้ข้าวมันเย็นเร็วเนาะ อันนี้นึ่งมาใหม่ๆเลยเด้ พอมันเย็นแล้วมันแข็งพร้อมเด้บัดนี้ มาจ้ะ เนี่ยเห็นบ่ ก็เริ่มแล้วเด้นี่ เอามันใส่เนี่ย ข้าวติดมือ คนเวียกหลายเขาว่า <coughs> ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วมั้ง จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ เบิดมื้อฮอดเช้า เอ้ย เบิดมื้อฮอดค่ำ บ่แม่นเบิดมื้อฮอดเช้า ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ หัวแต่ได้กินข้าวพี่น้อง มันบ่อยาก แสงจ้าหน่อยนะคะ เพราะว่าไฟอ่ะมีบ่มีเนาะ หลอดใหญ่ ซื้อมาแล้วทันได้ติดอยู่ แซ่บหลาย ไก่ทอด บ่ได้กินข้าวเหนียวโดนละ ซื้อมาอันโลหนึ่ง บ่ได้ซื้อถุงใหญ่เนาะ ซื้อถุงละโล ยามฉุกเฉินนะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ กินส่ำนี้แหละพี่น้อง สามีก็กินอัน มันบด เฮ็ดมันบดแล้วก็อ่าผักขมแหม เรากินแบบนั้น เราบ่จี๊ดจ๊าดเนาะ กินแบบนั้น อย่างเรานี่ต้องจิตจานนะคะ ของเราเบิ่งนั่ง เขาดาวบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้อง ล็อกดาวน์ เขาดาวน์กับล็อกดาวน์เนาะ เขาดาวน์อยู่บ้าน ที่นี่คือ บ่ค่อยได้จุดพลุหนักปานใด คือทุกปีเนาะ ทุกปีนี้โว้ยสว่างเบิดท้องฟ้าสามีว่า ว่าเขาเขาดาว ที่จริงแล้วเขาไม่ให้จุดนะ ก็ เขาดาวอยู่บ้าน เปิดโทรทัศน์ เขาเขาเขาดาวออนไลน์กันนะคะทุกคน มันมีรายการรายการหนึ่ง เขาเขาดาว แต่ก็ออนไลน์เนาะ ยังเผ็ดบักคักเลยนี่ บักพริกแปดเม็ดเม็ด บักพริกแปดเม็ด เรามีอัน ที่แดงนี่บักบักพริกอันบักพริกแห้งมันบ่เผ็ด พริกแห้งมาจากเอ่อ ช็อปจีนนะคะไม่เผ็ด คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ซุปปีนี้เผาปลา ย่างกุ้ง เฮ็ดเมี่ยงปลาเผา สู่ผู้เฒ่ากินอยู่บ้านเนาะ ปีนี้กลับบ่ได้ <coughs> ยวน บางทีเราเห็นข้อยกินเผ็ดอย่างเงี้ย เหลือโตนเด้แล้วอะ เจ้าสิกินเฮ็ดหยังเพิ่นว่า ฮู้ว่ามันเผ็ด ฝรั่งไม่เข้าใจเราหรอก ต้านโควิดนะคะ มา ข้าวแลงข้าวเช้า ข้าวค่ำ อืม ข้าวแลงถึงแล้ว ข้าวแลงข้าวเช้าข้าวเที่ยง ปกติแล้วนะคะ ก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่ ก่อนคริสต์มาส ที่ฮัมบวร์กมันจะมี อ่า มันเป็นคือจั่งงานวัดนะแหม เป็นเทศกาลเขามาลงของเครื่องเล่นเนาะ มันเป็นเทศกาลของเขานะคะ มาลงทีก็เป็นเดือน แล้วใหญ่มาก อันชิงช้าสวรรค์อันสูงๆนั่นไหม แล้วก็มีเครื่องเล่นมากมาย ของกินเยอะแยะ แต่ปีนี้คือ ยกเลิก ที่จริงแล้วอ่ะ เขามาลงแล้วนะ เขาเตรียมสถานที่ไว้แล้ว แล้วก็รถของเล่นอะไรอย่างเงี้ย มาจอดไว้เต็มเลยเด้พี่น้อง แล้วเผอิญว่า พอเอาเข้าจริงแล้ว มันลงบ่ได้แหม เขาบ่ให้ลง แล้วก็ยกเลิก เพราะว่า ตอนแรกที่เขาจะลงน่ะ เพราะว่าอันโควิดมันซาแล้วแหม ตอนโควิดมันซาแล้ว ที่นี่ เขาบ่ให้ลง เพราะว่าโควิดมันกลับมาอีก แล้วยอด ยอดผู้เสียชีวิตมันพุ่งขึ้น มันจั่งใดนี่แหละ นั่นล่ะ ข้อยก็บ่รู้รายละเอียดอิหยังหลาย รู้แต่ว่ามันลงบ่ได้ เขาบ่ให้ลง หมู่ข้อยก็เข้าดาวอยู่บ้าน ก็มี <laughs> เปิด เขาจุดพลุกัน แต่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยจุดเยอะเนาะ แถวเนี้ยนะ แล้วตนผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าที่อัน แล้วติดโควิด แต่บริษัทที่ข้อยเฮ็ดงาน เขาขายรถแต่ขายออนไลน์นะคะ ลูกค้ามาดูรถไม่ได้ แต่บางทีเขาเขาจะมีแบบว่า ขายออนไลน์ก็คือขายในอินเทอร์เน็ตขายออนไลน์ แล้วลูกค้าจะสั่งจองรถไว้ แล้วเขาก็สิเอารถไปส่งเนาะ คือเขามาในร้านบ่ได้นะคะ มาเบิ่งรถมาอันนี้บ่ได้เด้พี่น้อง นั่นล่ะ ก็มีคำถามมาว่าแล้วลูกค้าสิลองรถจั่งใด ในความคิดของข้อยคิดว่าอัน ก็น่าจะลองตอนเอารถไปส่ง คือมันปรับเปลี่ยนกันได้อะเนาะ มันมันช่วงเทศกาลอย่างเงี้ย คือก็เอารถไปส่งลูกค้าจั่งซี้ก็คงสิได้ลองก่อน ให้เขาลองขับลองหยังก่อนหรือเปล่า ข้อยก็บ่แน่ใจ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่าเอาไปให้เขาลองก่อนอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะ อืม แล้วบ่ให้ลูกค้าเข้ามาในร้าน แล้วสิเอารถน่ะไปส่งลูกค้าข้างนอก อิ่มแล้วพี่น้อง แบบว่ามัน มันบ่ได้กินอิหยังแบบหนักๆหลายมื้อเนาะ แล้วพอเรามากินข้าวเหนียว มันอิ่มเร็ว เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่นี่มันบ่ได้กินข้าวแบบเต็มสามมื้อสามคาบคือบ้านเราเดะพี่น้อง แล้วมันบ่ได้อยากแบบจั่งซั้นเนาะ เราบ่ได้มีเฮ็ดงานหนักอิหยังมากมาย มา มาแรกแรกข้อยแฮ่งแต่กินหยังก็บ่ลง บ่อยาก ก็นั่นแหละค่ะ อิ่มแล้วเนาะ ที่จริงทอดไก่นี่กี่ชิ้น สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้น กินได้สองชิ้นพี่น้อง บ่ไหวละ ฝืนบ่ได้เดี๋ยวมันสิออกทางเก่า นั่นแหละค่ะ อยู่นี่ล็อกดาวน์ยังไม่มีกำหนดนะคะว่าถึงตอนไหนคือไปเรื่อยๆก่อน อาจจะเลื่อนออกไปอีกนะคะ ข้อยก็ติดตามข่าวเรื่อยๆเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าที่นี่มันอากาศหนาวนะคะ พออากาศหนาวแล้ว อ่า เชื้อไวรัสตัวเนี่ย เป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่รอบที่สอง สายพันธุ์ใหม่จั่งใดสายพันธุ์ใหม่คือ มันจะ ติดได้ง่ายขึ้น ความรุนแรง ก็จะ ไม่เพิ่มขึ้นเหมือนเหมือนรอบที่แล้ว แต่มันจะติดได้ง่ายขึ้นนะคะ นั่นล่ะ ติดต่อกันเอ้ยติดต่อได้หลายได้เร็วขึ้นจั่งซี้นะ ยามมันเบื่อกับข้าวนี่กินหยังก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง ซุเทื่อนี่ข้อยซดฮอดน้ำพู้นเดะส้มตำนี่ แต่บ่แม่นว่าบ่รู้รสชาติเนาะ ถ้าบ่รู้รสชาติเนี่ยข้อยติดโควิดแท้ล่ะ เพราะว่า คนเป็นโควิดน่ะ หมู่อยู่อังกฤษติดนะคะ เป็นโควิด แต่ว่านางเซาแล้วล่ะตอนนี้ แต่นางกินอะไรไม่ได้รสชาตินะคะทุกคน บ่ไหวแล้ว เหลือข้าวคำหนึ่ง เสียดาย ก็สิได้แต่ละเม็ดนี่ ข่อยก็ลูกชาวนาเด้ แต่กี้บ่ได้หว่านจั่งซี้เด้อดำเอา ก็สิได้ข้าวแต่ละเม็ด นั่นแหละค่ะทุกคน ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ช่วงวันหยุด ต้องมีเลอแน่ ขออนุญาตนะคะทุกคน เห็นบ่ กินไอ้ตัวเนี้ย มันคล้ายๆน้ำอัดลมนะคะ ชวิบชวับ <laughs> สื่อมัน บ่เคยกินโค้กตอนอยู่เมืองไทย แต่มาอยู่นี่กินนะคะ กินโค้ก เพราะว่ามันกินกับเหล้าจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วมันก็เฮ็ดให้เรากินโค้ก เริ่มกินโค้ก ตอนอยู่เมืองไทยกินไม่ได้เลย เพราะว่ากระเพาะกำเริบและกรดไหลย้อนนะคะ หมอจะไม่แนะนำให้กินน้ำอัดลม และก็จะไม่กินเลย ไม่แตะเลยน้ำอัดลม แต่ว่าพอเปลี่ยนมาอยู่ที่เยอรมันนะคะทุกคน อ่า อาการเจ็บท้องเริ่มหายนะคะ บ่ค่อยเจ็บท้องแล้วก็ขนาดเนี่ยเรากินเผ็ดเนี่ย กินเผ็ด อยู่นี่กินเผ็ดนะคะ เผ็ด เผ็ดเหมือนกินที่เมืองไทยเลย แต่ไม่เจ็บท้อง แต่ว่ามันสิแสบท้อง เพราะว่าเราบ่ได้กินข้าวลางเทื่อเนาะ เรากินส้มตำจั่งซี้ มัน เราบ่ได้กินข้าวมันสิแสบท้องน้อยๆเนาะ แต่อยู่เมืองไทยคือเจ็บท้องนะคะ เข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก <laughs> หรือว่ามันอาจจะเป็นกับอากาศนะคะทุกคน เอาละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็อิ่มไปแล้ว <laughs> กะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ชาว YouTube ชาวโซเชียลเน็ตเวิร์ก แล้วก็เพื่อนๆที่ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ เพราะว่าห่างหายไปนานเลย เราจะทำคลิปเฉพาะที่มีเวลานะคะ คือยังจัดตารางเวลายังไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ มันหลายอย่างเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปลงนู่นนี่นั่น แต่ก็จะพยายามลงนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะทุกคน ยังไงก็ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะทุกคน ยังไงก็ ปีนี้ปีเท่าไหร่แล้ว สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทุกคน แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เจริญเจริญทำธุรกิจหรือใครมีอะไรที่ทำหรือมีงานอะไรที่ที่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า สวัสดีปีใหม่ทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งแล้วเนาะ ปีใหม่แล้ว ยังไงก็ลากันไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เอ็น บี Channel Nunny NB Channel นะคะทุกคนไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ